เอาละครับทุกคนสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาอีกครั้งกับ Dokkanbattle ของเรานะครับวันนี้จะมาเป็นคลิปอัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรม Saiyan Day ที่กำลังจะมานะครับพรุ่งนี้นะตู้เข้าแล้วก็คือตัวนี้เป็นตัวละครใหม่ประจำปี 2025 ฉลอง Saiyan Day นะครับก็คือโกคูเด็ก นะครับสำหรับผมก็โอเคพอจะได้พักหายใจบ้างเนื่องจากว่าที่ผ่านมาตัวละครมันเยอะมากๆอ่ะ คือมันควรจะได้พักบ้างก็เลยแบบเป็นโกคูเด็กมา soft ๆมันก็อาจจะไม่ได้ถูกใจคนชอบแบบสายเท่สายแบบไอ้เหี้ยต้องตัวดูเก่งๆดูเท่ๆคงไม่ได้ชอบหรอกผมว่าแต่แบบเข้าใจมันหน่อยเถอะว่าแบบ <laughs> มันก็ต้องมีบ้าง เพราะว่าเผลอๆเนี่ยผมก็ว่ามีคนต้องการโกคูเด็กเหมือนกันแบบใครสายสะสมอะไรเงี้ยชอบภาคร้านบอลช่วงต้นนะมีอยู่แล้วนะครับแค่ใครไม่ชอบก็แค่ skip แค่นั้นง่ายๆครับแถมประหยัดเพชรคุณด้วยครับก็เดี๋ยววันนี้จะพามาดูแล้วกันว่าไออัปเดตใหม่มีตัวละครอะไรนะครับเพราะว่ามันมีนอกจากตัวใหม่ก็มีตัวได้ EZA เพิ่มเหมือนกันก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่าโกคูเด็ก Saiyan Day เนี่ยมีความสามารถอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับความสามารถอย่างแรกก็คือผู้นำก่อนเลยนะผู้นำเนี่ยนำให้กับ DB SAGA Earth Brave Fighter นะครับแล้วก็ แค่นี้2 cat หลักเนาะคีบวก3 HP 200% ATK Defense 170 นำเพิ่มเติมอีก 50% เนี่ยให้กับตัวละครที่อยู่ในประเภทของ Youth แล้วก็ Dragonball Seeker ก็จะอารมณ์แบบออกแนวผู้นำทีม DB SAGA แหละพวกตัวโกคูดงโกคูเด็กอะไรจะติดหมดทางความสามารถนะครับความสามารถ Intro เนี่ยมันมี Intro นะ Intro ก็คือ ใช้งานได้หากมีตัวละครอีกตัวละครตัวหนึ่งที่อยู่ในประเภทของ DB SAGA Youth หรือว่า Dragonball Seeker มีสักคนหนึ่งที่เป็นใครก็ได้ใน3ขัดนี้นะครับจะทำให้มีฉากเปิดตัวซึ่งฉากเปิดตัวเนี่ยได้เบิ้ลการันตีแล้วก็ลด damage 40% 7 turn แรกนับว่าดีอยู่ต้องไปดูว่ามันเชื่อมโยงกับ passive ข้อต่อมายังไงนะครับเอฟเฟกต์ตั้งต้นเนี่ย 200% ATK Defense ลด damage 20 ตีเบิ้ลท่าไม้ตายตีเบิ้ลธรรมดาลุ้นโอกาส crit chance ในการติดเป็นท่าไม้ตายนะครับมีเบิ้ล 70% ต่อมาก็คือความสามารถเมื่อทำการโจมตีท่าไม้ตายนะครับตี 12 คีนั่นแหละเป็น buff หลังยิงจะได้ ATK 100% แล้วก็มีโอกาส 55% ในการโจมตี Critical ภายใน turn แล้วก็โอกาส 22% ในการหลบการโจมตีภายใน turn ตรงเนี้ยต้องแยกก่อนนะว่าเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดขึ้น ก็คือ ถ้าติดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้คิการันตีติดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้หลบการันตีนะครับมันเป็น 22% ที่ว่าจะเกิดขึ้นก็คือเนี่ยแหละอย่าให้มันหลอกตาแล้วกันมันไม่ใช่แบบว่าโอกาสในการตีคิ 55% น่ะมันคือโอกาสในการตีคิ 100% ภายใน turn แบบ 55% คุณเข้าใจป่ะเห็นภาพป่ะ มันจะไม่ใช่แบบ ตีหนึ่งครั้งลุ้นคิ 55% มันไม่ใช่แบบนั้นเว้ยมันไม่ใช่ว่า โดนโจมตีเข้ามาหลังจากโจมตีไม้ตายเนี่ยจะต้องมานั่งลุ้นหลบ 22% ต่อการโจมตี 1 ครั้ง มันคือถ้าเกิดว่าคุณติดตรงเนี้ย คุณจะหลบ 100% ทั้ง turn ไปเลย อันนี้เป็นความสามารถแบบนั้น ซึ่งก็ค่อนข้างจะโกงอยู่ แต่ก็ผมมองว่ามันก็ใช้ดวงอยู่ดีอ่ะ ยิ่งกับโอกาสหลบเนี่ยมัน 22% แต่ถ้าเกิดว่าคุณเห็นมันติดหลบเมื่อไหร่เนี่ย มันจะหลบทุกดอกเลย อันนี้คือโคตรดีนะฮะ ซึ่งก็ยังดีอยู่เพราะว่าต่อให้มันไม่หลบ 100% ก็น่าจะมี defense อะไรที่เยอะพอแหละ ลด damage ก็มีตั้งเยอะเนี่ย 60% ตั้งต้น ผมชอบตรงคินี่แหละ โอกาส 55% ในการคิการันตีทุกครั้งที่โจมตีภายใน turn อันนี้ดีมาก อันนี้เป็นก้อนที่โคตรดีเลยนะครับ ต่อมาคือเมื่อเริ่มได้รับการโจมตีเนาะจะได้ defense บวก 200% เป็นก้อนที่ดีมาก เพราะว่าไม่ต้องโดนโจมตีเข้าจังๆ ก็เด้ง defense แล้ว อันนี้โคตรเก่งนะฮะ ต่อมาคือต่อท่าไม้ตายที่ทำได้ จะได้ ATK เพิ่มขึ้น 50% สูงสุดถึง 200% ตี 4 ครั้ง โอ้โห แม่งมี damage มาเสริมตรงนี้ด้วยนะ เฮ้ย มันตีแรงไงถ้าอย่างนั้นน่ะ อันนี้ตีแรงไงนะ เพราะว่าหลังยิงบวก100ตรงนี้อีก 200 เป็น passive เพิ่มมาให้ต่อการโจมตีไม้ตายไปอีกนะครับ แล้วก็หลังจากทำการโจมตีไม้ตาย 7 ครั้งหรือมากกว่าในการต่อสู้เนี่ย ก็จะเป็นการเบิ้ลท่าไม้ตายแล้วก็ติดการ์ดมาให้เลย เป็นเบิ้ลการันตีด้วย เบิ้ลถาวรหลังจากตี super attack ครบ 7 ครั้งแล้ว นับว่าดีอยู่ เพราะว่า intro แม่งเชื่อมโยงครับ intro มันได้เบิ้ลการันตีมา 7 turn แรก เชื่อมโยงกับที่ว่าต้องโจมตีไม้ตายบ่อยๆเพื่อเก่งขึ้น เพราะว่าได้ก้อนตรงนี้บวก damage ได้ก้อนตรงนี้ได้การ์ดกับเบิ้ลไม้ตายเพิ่มอีกซ้ำอีกรอบหนึ่งไปอีกนะครับ นับว่าดี เพราะว่า 7 turn แรกนี่เบิ้ล1เบิ้ล2นะครับ เบิ้ล3 <laughs> สามารถตีเบิ้ลได้เยอะเลย แล้วดูทรงน่าจะไม้ตาย stack นะ stack จริงด้วยนะครับ เอามาขายกับด่านใหม่ได้นะฮะถ้าไม้ตายมัน ถ้าไม้ตายแบบปกติก็ stack ATK Defense 20%แล้วก็ seal ท่าไม้ตายได้นะครับ ประมาณนี้ ก็ถือว่าไม่ได้ stack 50%อะไรเวอร์วังมาก แต่ผมว่า 20%น่ะตัวมันก็น่าจะเวอร์แล้ว เพราะว่ามันเบิ้ลการันตีเก่ง มันเบิ้ลเยอะ เออ พอได้อยู่ ต่อมาก็คือเงื่อนไข unit Super Attack กับบูมานะครับ หากมีบูมาโจมตีใน turn เดียวกันเนี่ย มันจะเพิ่มเอฟเฟกอะไรไหม ก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่นะ เพราะว่าที่ต่างคือ stun เปลี่ยนจาก seal เป็น stun แทน แต่ว่าการ stack เนี่ยไม่ได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์เลยเท่าเดิม 20%ดังนั้นก็คือตัวนี้ต่อให้มันมี unit กับบูมาแต่ว่าไม่จำเป็นต้องมีบูมาใน turn ก็เล่นได้แล้ว แบบเล่นได้เต็มประสิทธิภาพเลยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่แตกต่างคือ stun กับ seal ซึ่งมันก็ไม่ค่อยจะได้ใช้เท่าไหร่กับด่านยากๆ เพราะด่านยากๆมันการสถานะพวกนี้หมดอยู่แล้ว ดีอยู่นะ เพราะผมขี้เกียจมานั่งทำแบบเงื่อนไขกับบูมาไงต้องมาจัดบูมาทุก turn อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้งั้นผมว่าดีที่มันไม่ต้องแบบว่าทำท่าไม้ตายแบบ unit ก็ได้ ตีธรรมดาก็พอแล้วอะไรเงี้ยก็โอเคอยู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ Active Skill นะ เมื่อกี้มี Active Skill ด้วยว่ามันทำอะไรได้ ตัวนี้ Active Skill เนี่ยเงื่อนไขก็คือใช้งานได้เมื่อเข้า turn ที่ 3 ของการต่อสู้นะครับ ง่ายมากเอฟเฟกคือเวลากดใช้แล้วได้ฮิวเลือด 30% ให้กับทีมเราขึ้นมา แล้วก็คีบวก 3 ATK Defense บวก 30% ตลอดการต่อสู้ โอ้ เป็น buff ถาวรให้ตัวเองไปอีกนะครับเนี่ย ไอ้เหี้ยนี้เป็นตัวหลักทีมเลย <laughs> มันคือตัวแบกทีมชั้นดีเลยนะเนี่ย แต่ว่าอาจจะ support ทีมไม่ได้ แต่เป็นตัวแนวตัว main หลักที่แบบทำหน้าที่เป็นเสาหลักอะที่แบบไม่ได้ support เข้าใจไหมแบบแทงได้ทำ damage ได้อะไรประมาณนั้นนะครับผม ทีนี้นะครับอีกตัวละครตัวหนึ่งที่ว้าวมากๆเลยนั่นก็คือโกคูเด็กเหลือง EZA นะครับ เป็นโกคูเด็กจากภาค movie เนาะตัวนี้เนี่ย เก่งมากๆในช่วงที่มันออกมาครั้งแรกงั้น EZA เนี่ยน่าจะไม่ต้องไปมีอะไรให้ผิดหวังอะไรผมว่านะ มันคงจะโคตรเก่งเลยแหละ ก็เดี๋ยวมาลองดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ผมดูครั้งแรกด้วยนะครับ นะเป็นตัวที่มาช่วงหลัง 7 ปีป่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ต่อจาก 7 ปี EZA เนี่ยตัวหลัง 7 ปีก็เริ่มมากันแล้วนะ อันนี้เตรียมตัวกันให้ดีนะครับ ความสามารถของโกคูเด็กเหลือง EZA ตัวนี้นะฮะ เอฟเฟกตั้งต้นเนี่ย มีให้มา 159% sup ให้กับทีมของ DB Saga Youth แล้วก็ Dragon Ball Seeker คริบวก 3 ATK Defense บวก 50%สุ่มเปลี่ยนบอลสีลุ้งได้นะครับ แค่นี้ก็ดีมากแล้ว แค่เอฟเฟกตั้งต้นก็ดีแค่ไหนแล้วครับ มี sup ที่เยอะแล้ว sup ที่กว้าง แล้วก็มีเปลี่ยนบอลลุ้งเนาะ ต่อมาคือเมื่อทำการโจมตีท่าไม้ตาย ATK Defense เพิ่มขึ้น 159%ต่อลูกแก้วที่เก็บได้ได้ ATK Defense 30%เป็นตัว nuke เนาะ แล้วก็ ต่อลูกแก้วสีรุ้งที่เก็บได้ได้โอกาสในการตีคิแล้วก็ลด damage อีก 10% คือตัวมันเปลี่ยนบอลลุ้งถาวรไง คุณเก็บบอลลุ้ง 3 ลูกแค่นี้แล้วมันทำง่ายนะ 3 ลูกบอลลุ้งอะผมว่าไม่ได้ยาก มันก็มีแล้วลด damage 30%ติดตัวนะครับ แล้วเป็นตัว nuke ด้วยนะ ประเด็นแล้วไม่ใช่อะไรเลย นะฮะ ต่อมาก็คือเมื่อเก็บลูกแก้ว 3 ลูกหรือมากกว่า หรือว่า 1 ลูกหรือมากกว่าหากว่าเล่นช่องที่ 3 ภายใน turn อันนี้แบ่งอยู่ 2 หัวข้อนะครับ ถ้าจะได้เอฟเฟกตรงนี้ทำงานก็คือเอฟเฟกที่ว่าอ่ะมันได้ defense มาเพิ่มขึ้น 159%เนี่ย เราก็ต้องเก็บลูกแก้ว 3 ลูกหรือมากกว่า หรือว่าเก็บแค่ลูกเดียวก็ได้ แต่ว่ายืนช่อง 3 นะครับ ก็คือหน้าที่มันเลยอ่ะ หน้าที่มันคือเอามาวน sup เป็นตัวลอยช่อง 3 ก็ได้นะ เล่นช่อง 3 คือเก็บบอล1ลูกเนี่ย defense 159%เพิ่มเติมไปเลย นะฮะ ก็น่าสนใจดี แต่ว่าจะเล่นเป็นตัวละคร role หลักมันก็ได้เหมือนกันไง แต่ว่าต้องแลกกับการกินบอลเยอะหน่อยนะครับ ต่อมาคือหากว่าเก็บบอล5ลูกหรือมากกว่า หรือว่าเก็บ 3 ลูกหรือมากกว่า หากเล่นช่อง3อ่ะคล้ายๆกัน มันจะได้ตีเบิ้ลธรรมดา ซึ่งลุ้นโอกาสที่ great chance ในการติดเป็นท่าไม้ตาย นะครับ ต่อมาคือหากเก็บ 7 ลูกหรือมากกว่า หรือว่า 5 ลูกหรือมากกว่าในช่องที่ 3 มันจะได้ sup ให้กับเพื่อนๆใน turn เนี่ย โอกาสในการตีคิแล้วก็ลด damage ที่ได้รับนะครับ 8%แล้วก็ sup ATK Defense อีก 8%เป็นเวลา 2 turn ให้กับเพื่อนๆ ด้วยเช่นกัน โอ้โห ดีโคตรโคตร ดีโคตรโคตรหมายความว่าถ้ามันยืนช่อง3อ่ะไอเรื่องความเรื่องมากในการหิวบอลเนี่ยมันจะถูกลดไปเว้ย มันจะถูกลดราคาไป <laughs> จาก7ลูกเหลือ5ลูกจาก5ลูกเหลือ3ลูกจาก3ลูกเหลือ1ลูกนะครับลดราคาไป2ลูกเลยทีเดียวอันนี้ <laughs> นะเล่นช่อง3จะเล่นง่ายแต่เล่นช่องเล่นเป็นตัวละครโลหลักมันก็ได้นะเพราะผมมองว่า มันก็น่าจะมีคุณค่ามากพอในการยืนเป็นตัวละครหลักได้อะผมว่า damage มันแรงอะเอาจริง damage น่าจะทำหลัก10ล้านง่ายๆอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะกี่10ล้านหรือ20ล้านเหมือนกันแต่คิดว่าคงจะแรงหลัก10ล้านง่ายๆแต่ว่าปัญหามันจะเป็นเรื่องชื่อซ้ำเนาะเพราะว่าชื่อมันซ้ำกันไอโกเด็กตัวใหม่ก็ชื่อซ้ำกับตัวนี้เหมือนกันดังนั้นก็เหมาะกับเล่นช่อง3มากกว่าอะไรมั้ง ส่วนท่าไม้ตายเนาะอันนี้ถ้าไม่ตายเอฟเฟกมันเพิ่ม ATK 50% แล้วก็ Defense 30% 1 turn ประมาณนั้นถ้าไม่ตายธรรมดา นะครับแล้วก็ถ้าไม่ตายที่ใช้กับพวกบูมา ผู้เฒ่าเต่า อูลอนหยำฉาเนี่ยพวกเนี้ยแก๊งภาคเด็กนะฮะก็จะได้ ATK ได้ ATK 100% แล้วก็ Defense 50% 1 turn แล้วก็ลด damage ศัตรูได้ด้วยนะครับน่าจะลด 50% แหละมั้งอันนี้ลด ATK ฝั่งข้ามได้ แล้วก็ต่อมาจะมีเงื่อนไขกับฮัตจังด้วยนะครับซึ่งเอฟเฟกก็น่าจะคล้ายกันเอฟเฟกเหมือนกัน เพราะของเดิมก็เอฟเฟกเหมือนกันกับท่านี้อยู่แล้วนะครับที่มันใช้กับฮัตจังเนี่ยใช่ไหม ของฮัตจังก็เหมือนกันนะครับเอฟเฟกเหมือนกันกับอันที่แล้วเลยแค่เปลี่ยนที่ว่า ไม่ใช่เป็นแก๊งภาคนั้นไงไม่ใช่เป็นแก๊งพระเอกแต่เป็นคู่กับฮัตจังแทนอะไรอย่างนั้น และนี่ก็คือหน้าตาตู้ Saiyan Day นะครับจะมีโกคู UI วนกลับมาแล้วซึ่งผมก็จะรอแลกหรือไม่ก็อาจจะเปิดตู้นี้หรือเปล่าเพราะว่า มันมี3ฟรี1ไงล่ะเปิด3มันฟรี1มันนะครับไม่รู้ว่าจะเอายังไงเหมือนกัน ก็บูทเต่าข้างตู้เบต้า Saiyan Day นะครับตัว Saiyan Day น่าจะกลับมาหมดแหละในตู้นี้ก็เดี๋ยวรอดูซึ่งหากท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับตัว Saiyan Day ปีนี้นะครับคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับความสามารถรู้สึกโอเคกับมันไหมนะสำหรับผมก็คือโคตรเก่งแหละแต่ว่าก็คงจะมีหลายคนที่รอข้ามนะครับคนที่เปิดก็อาจจะเป็นคนที่แบบอยากสะสมหรือว่าชอบภาคดานบอลภาคเด็กจริงๆอะไรแบบนั้นนะฮะหรือไม่ก็คือคนที่รวยแล้ว <laughs> คนที่แบบว่าเขามีเงินแบบพร้อมเปย์ก็น่าจะเปิดมาสะสมแหละเพราะถ้าผมมีเงินมากๆผมก็คงจะเปย์เปิดสะสมเหมือนกันเพราะว่า มันก็เป็นดานบอลที่เรารักอะเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับเจอกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับผมทุกคนสวัสดีครับพรุ่งนี้ตู้เข้าครับผมไปละ